All Your Style All Your Inspiration.
ห้องนอนสไตล์สุดท้าย ออนขอเอาใจสาวๆกันบ้างค่ะ โดยการเน้นความเรียบง่ายของห้อง แต่ก็แอบเก๋นะคะ โดยการหยิบเอาความแวววาวของสี pink gold ใส่เข้าไปในห้อง ให้กลายเป็นสไตล์นี้เลยค่ะ Charming Cozy ออนอยากให้ห้องนี้ออกมาดูน่ารักและสดใส ก็เลยเลือกใช้ผ้าปูเตียงสีชมพูพาสเทล มาเป็นตัวกำหนด mood and tone ทั้งหมดของห้องค่ะ จุดสำคัญอยู่ที่เราต้องเลือกหมอนให้โทนสีเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับสีของผ้าปูเตียงค่ะ ออนเลือกโต๊ะกลมที่ให้ความแวววาวจากโลหะสี pink gold เพียงเท่านี้เราก็สามารถสร้างความสดใสผ่านความเรียบง่ายในสไตล์ Charming Cozy ได้แล้วล่ะค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ทั้ง สาม ไอเดียการแต่งห้องนอนที่ออนนำมาฝากกัน ลองนำกลับไปปรับใช้ดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวยครบจบทุกสไตล์ที่ HomePro